สวัสดีทักทายกับ Sayhi กิติยานันท์เช้าวันจันทร์กับช่วงเมาท์มอยก่อนไปทำงานทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันยามเช้าเหมือนเดิม นี่เสียงนางมาแล้ว พูดแข่ง วันนี้ก็มาพบกับอากาศที่แบบว่า ลมเย็นๆนิดๆ วันนี้ก็เลยมาแบบลุคใหม่ นี่เป็นไงบ้าง ต้อนรับลมเย็นๆ ต้อนรับลมเย็นๆ วันนี้ท้องฟ้าก็ยังมืดมิดอยู่เหมือนเดิมนี่ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีดาวนะ จะเป็นฟ้าปิดมากกว่าทุกคน นี่วันนี้เซฮายก็เตรียมพร้อมไปทำงานหนุนผู้ชาย พี่เอ พี่ซีน่าจะไปอยู่หลังบ้าน นี่แหละ เช้าวันอาทิตย์ วันนี้ก็เป็นกลางกลางเดือนแล้วนะทุกคน วันนี้วันที่สิบห้า เป็นวัน วันอะไรทุกคน เป็นวันอะไร เป็นวันเงินเดือนออก นี่ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด เป็นวันเงินเดือนเข้า เป็นวันเงินเดือนเข้านะทุกคน วันนี้รู้สึกตื่นเต้น วันเงินเดือนเข้า เพราะว่าอาทิตย์เนี้ยเป็นการปรับเงินเดือนด้วยทุกคน รู้สึกตื่นเต้น ไม่ต้องคิดเยอะนะทุกคน เงินเดือนขึ้นเนี่ย เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกตื่นเต้น พอเปิดดูผ่านแอปนะ ว้าวว้าว เหมือนไม่ได้ขยับเลย เหมือนไม่ได้ขยับเลยทุกคน โอ้ เศร้า เศร้าไหม ไม่เศร้าหรอก ก็ยังดีกว่าไม่ได้ขึ้น เอาที่เราสบายใจแล้วกัน นั่นแหละ นั่นแหละ วันจันทร์ วันจันทร์วันนี้ก็จะรู้สึกนิดนึง ว่าขี้เกียจ วันจันทร์อ่ะเนาะ วันนี้ลมเย็นๆ อ่ะ เดี๋ยวเซฮายก็ต้องพร้อมเตรียมตัวไปทำงานก่อนเด้อ นี่นี่นี่ผู้ชายอยู่นู่น นั่นแหละ วันนี้ก็มีเมาท์มอยเท่านี้แหละทุกคน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีสุขกับวันจันทร์เด้อ คนไหนที่ทำงานก็ขอให้มีความสุขกับงาน คนไหนที่พักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนเต็มที่เพื่อลุยงานวันต่อไปทุกคนเด้อ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุข บายบาย พบเจอกันวันพรุ่งนี้ เวลาเดิมก่อนไปทำงานกับเซฮายกิติยานันท์สู้ สู้ทุกคนเด้อ